หลายสัปดาห์ผ่านไปในพายุแห่งการผจญภัยเราสำรวจหอคอยหินแหลมที่ไบรแคนยอนเส้นโค้งที่เรียบลื่นของแอนทิโลปแคนยอน และน้ำตกที่ซ่อนอยู่ในแคลิฟอร์เนียตอนเหนือความเป็นธรรมชาติของลีน่าทำให้การเดินทางนี้ มีชีวิตชีวาเธอ จะให้เราจอดรถเพื่อดูดอกไม้ป่าหรือร้านอาหารแปลกๆความตื่นเต้นของเธอมันแพร่เชื้อได้บ่ายวันหนึ่งที่ทะเลสาบอันพายในโคโลราโด เธอกล้าให้ผมว่ายน้ำในน้ำที่เย็นจัดผมลังเล แต่รอยยิ้มขี้เล่นของเธอ ดึงผมลงไปในน้ำเราเล่นสาดน้ำและหัวเราะ ความหนาวก็ถูกลืมไปในความอบอุ่นของการมีเธออยู่ด้วยกัน หลังจากนั้นที่ร้านอาหารเล็กๆ พนักงานเสิร์ฟเรียกเราว่าเป็นคู่รักนักเดินทางที่น่ารัก และเสียงหัวเราะเบาๆของลีน่าทำให้ใจผมเต้นแรงคืนนั้นเราจอดรถที่จุดชมวิวที่ห่างไกล และดื่มไวน์ราคาถูกจากแก้วกระดาษเสียงของลีน่าจริงจังขึ้น หลังจากการหย่าร้างฉันลืมไปแล้วว่าความรู้สึกตื่นเต้นกับชีวิตมันเป็นยังไง ผมมองเธอแสงจันทร์ทำให้ใบหน้าของเธอดูอ่อนโยน คุณทำให้การผจญภัยครั้งนี้ดีที่สุดในชีวิตของผมเลย ผมพูดด้วยเสียงที่แหบพร่าเธอยิ้มมือของเธอก็มาจับมือผมคุณด้วยเจค ผมโน้มตัวเข้าไปโดยไม่คิด และเธอก็เข้ามาหาผมครึ่งทางการจูบนั้นนุ่มนวล และเป็นธรรมชาติเหมือนมันรอเรามานานแล้วคืนนั้นเรานอนเคียงข้างกันในรถตู้ผมกระซิบว่า ดีใจที่คุณตอบตกลง เธอก็พักศีรษะบนหน้าอกของผมเสียงของเธอแผ่วเบา ฉันก็ดีใจ การเดินทางกลับนั้นหวานอมขมกลืนเราขับรถไปเกือบ 7,000 ไมล์เห็นทั้งภูเขาทะเลทราย และชายหาดแต่การเดินทางที่แท้จริงคือเราเมื่อเราข้ามเข้าสู่โอเรกอนคำถามก็ยังคงค้างอยู่ในใจว่า แล้วไงต่อ เราจะกลับไปเป็นเพื่อนบ้านกันเหรอตอนที่เราขับรถเข้ามาในถนนของเรา Freedom S Call ส่งเสียงดังเอียดแล้วหยุดนิ่งลีน่าก็ลังเล ให้ฉันไปเอากระเป๋าไหม คอผมแห้งผาก คุณจะอยู่ที่นี่ก็ได้ ผมพูดด้วยเสียงที่สั่นเครือรอยยิ้มของเธอสว่างสดใสเหมือนแสงแดด ฉันหวังว่าคุณจะพูดแบบนั้น เราเดินเข้าไปในกระท่อมของผมพร้อมกระเป๋าเดินทางของเธอพื้นที่นั้น รู้สึกแตกต่างอบอุ่นขึ้นเต็มขึ้นเหมือนมันรอเธออยู่คืนนั้นเรากินพิซซ่าบนพื้นห้องหัวเราะกับหนังเก่าๆไม่มีคำประกาศใหญ่โตใดๆมีแต่ความสบายใจที่พูดแทนทุกอย่าง ในอีกไม่กี่สัปดาห์ต่อมาเราสร้างชีวิตด้วยกันบางคืนที่บ้านเธอส่วนใหญ่ที่บ้านผมผมเพิ่มผ้าม่านเตียงที่ใหญ่ขึ้น และชั้นวางสำหรับเสื้อแจ็คเก็ตของเธอ Freedom S Call จอดอยู่หน้าบ้านเป็นเครื่องเตือนใจถึงจุดเริ่มต้นของเราวันอาทิตย์วันหนึ่งเรากางแผนที่ถนนของเราบนโต๊ะหัวเราะกับสถานที่ที่เราไปมาแล้วลีน่าลากนิ้วไปตามเส้นทางใหม่ มอนทานาต่อไปผมยิ้ม มอนทานาสมบูรณ์แบบ เธอโน้มตัวข้ามแผนที่มาจูบผมเสียงของเธอนุ่มนวล ฉันไม่เคยคาดคิดว่าจะเป็นเรา ผมมองตาเธอหัวใจเต็มเปี่ยม ผมก็ไม่เคย แต่ผมจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลย เช้าวันรุ่งขึ้นผมยืนอยู่บนระเบียงหน้าบ้านพร้อมกาแฟในมือมองดูบ้านที่ว่างเปล่าของลีน่าที่อยู่ฝั่งตรงข้ามถนนเธออยู่ที่นี่นอนหลับอยู่ในเตียงของเรารถตู้ก็รออยู่ พร้อมสำหรับการผจญภัยครั้งต่อไปไม่ใช่เพื่อหลบหนี แต่เพื่อสำรวจไปด้วยกันผมยิ้มพึมพำกับตัวเองว่า เราจะรออะไรอีก ขอบคุณมากที่ร่วมเดินทางไปกับเรานะครับทุกคนถ้าคุณชอบเรื่องราวของเจคกับลีน่าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์วิดีโอ และกดกระดิ่ง เพื่อรับชมเรื่องราวความเจ็บปวดความหวัง และการไถ่ถอนเพิ่มเติมนี่คือ Broken Walls ลาไปก่อนแล้วเจอกันบนถนนนะครับ เย็นวันหนึ่งในแอริโซนาดวงอาทิตย์ตกดินเป็นสีเพลิงหลังภูเขายอดราบที่อยู่ไกลออกไปลีน่าถอนหายใจเสียงของเธอนุ่มนวล ฉันไม่รู้สึกมีชีวิตชีวาแบบนี้มานานหลายปีแล้ว แสงอาทิตย์ที่กำลังจะลับขอบฟ้าส่องใบหน้าของเธอ และหัวใจของผมก็เจ็บปวดด้วยบางสิ่งบางอย่างที่ผมไม่อาจตั้งชื่อได้ผมแค่ยิ้มตอบกลับด้วยความรู้สึกท่วมท้นจนพูดไม่ออกเราจอดรถใกล้มอนยูเมนต์วัลเล่ในคืนนั้นปูผ้าห่มลงใต้ท้องฟ้าที่ใสจนรู้สึกว่าดวงดาวใกล้แค่เอื้อม นี่คือสิ่งที่ฉันจินตนาการไว้เลย ผมกระซิบลีน่าหันมาหาผมรอยยิ้มของเธอเหมือนของผม เหมือนกันเลยการนอนในที่นั่งคนขับเริ่มเก่าไปคอของผมร้องโอดครวญในตอนเช้า แต่การมีอยู่ของลีน่าทำให้มันทนได้เสียงฮัมเบาๆของเธอขณะทำอาหารเช้าเสียงหัวเราะของเธอดังก้องไปทั่วรถตู้ เมื่อเราไปถึงเยลโลสโตนอากาศก็เย็นลง และลีน่าก็ตัวสั่น เมื่อเราตั้งแคมป์เรานอนในรถตู้คืนนี้ก็ได้ ผมแนะนำสังเกตเห็นว่าเธอดึงเสื้อโค้ทเข้ามาใกล้ตัวมากขึ้นเธอยิ้มพยายามทำตัวแข็งแกร่ง แต่ฟันของเธอก็ยังกระทบกันอยู่ดีในฟรีเดมเอสคอลผมย้ายไปที่ที่นั่งคนขับตามปกติ แต่ลีน่าก็หยุดผมไว้เสียงของเธออ่อนโยนแต่หนักแน่น เจคที่นี่มันหนาวนะเลิกดื้อได้แล้วแบ่งกันนอนเถอะเราเป็นผู้ใหญ่กันแล้ว ชีพจรผมเต้นเร็วขึ้นแต่ความเชื่อใจที่สงบของเธอทำให้ผมยอมจำนน ฉันไว้ใจคุณเธอพูด และคำพูดเหล่านั้นก็กระทบใจเหมือนคลื่นที่อบอุ่นผมปีนขึ้นไปบนเตียงโดยเว้นระยะห่างที่เหมาะสมแสงจันทร์ทอดเงาอ่อนๆผ่านหน้าต่างเรานอนในความเงียบอากาศอบอวลไปด้วยความรู้สึกที่ไม่ได้พูดออกมา ขอบคุณที่ให้ฉันมาด้วยนะ เธอกระซิบผมหันไปหาเธอเสียงของผมเบามากคุณคือ เพื่อนร่วมเดินทางที่ดีที่สุดเท่าที่ผมจะขอได้เลย เช้าวันรุ่งขึ้นเยลโลสโตนต้อนรับเราด้วยเสียงนกร้อง และแสงสีทองเราไม่รีบร้อนเดินไปตามทุ่งความร้อนใต้พิภพดูน้ำพุร้อนปะตุ และหัวเราะเมื่อกระทิงเดินผ่านถนนราวกับเป็นเจ้าของมันหลังจากนั้น เราเดินป่าไปที่ทะเลสาบที่ห่างไกลน้ำนิ่งจนสะท้อนภาพท้องฟ้า โดยไม่มีการเตือนลีน่าก็ถอดรองเท้าออกแล้วเดินลงไปในน้ำร้องเสียงหลงด้วยความหนาวผมเดินตามไปน้ำเย็นเฉียบ จนแทบหยุดหายใจ แต่เสียงหัวเราะของเธอทำให้ผมอบอุ่นจากข้างในเราเช็ดตัวให้แห้งบนหินแบนๆใบหน้าของเธอดูสงบขณะที่เธอนอนหลับตาใต้แสงอาทิตย์ผมมองเธอหน้าอกของผมตึงด้วย ความประหลาดใจและความรู้สึกที่ลึกซึ้งกว่านั้นบางสิ่งบางอย่างที่ผมยังไม่พร้อมที่จะตั้งชื่อ เมื่อเราออกจากเยลโลสโตนผมก็เห็นลีน่าแอบมองผมเป็นระยะระยะดวงตาของเธออ่อนโยน และกำลังค้นหาคืนนั้นที่จุดตั้งแคมป์ที่ขอบป่าเรานั่งใต้ผ้าห่มดาวเธอย้ายเข้ามาใกล้เสียงของเธอ เป็นเพียงเสียงกระซิบ ฉันรู้ว่านี่เริ่มต้นจากความฝันของคุณ แต่มันรู้สึกเหมือนเป็นของฉันด้วยตอนนี้ อากาศอบอวลไปด้วยความตึงเครียดอ่อนโยน แต่ปฏิเสธไม่ได้ผมไม่รู้จะพูดอะไรดีเลยปล่อยให้ความเงียบพูดแทนเธอพักศีรษะบนไหล่ของผม และเราก็นั่งอยู่แบบนั้นสองจิตวิญญาณที่หลงทางอยู่ท่ามกลางที่ไหนสักแห่ง ตระหนักได้ว่านี่เป็นมากกว่าแค่การเดินทาง เช้าวันรุ่งขึ้นรถตู้ก็ส่งเสียงคำรามใต้ท้องฟ้าสีชมพูอ่อนๆบางอย่างได้เปลี่ยนไประหว่างเรามันไม่ได้พูดออกมา แต่เป็นความจริงลีน่าเปิดแผนที่กระดาษเก่าๆนิ้วของเธอลากไปตามเส้นทางของเรา บิ๊กเซอร์ ผมเสนอเธอยิ้มดวงตาของเธอสดใส แน่นอนบิ๊กเซอร์ ถนนเลียบชายฝั่งแปซิฟิกนั้นสวยงามมากหน้าผา ที่ทิ้งตัวลงสู่คลื่นที่ซัดสาดผมของลีน่าปลิวไปตามสายลมเค็ม และเธอก็หัวเราะ สารภาพว่าไม่รู้สึกอิสระแบบนี้ เลยตั้งแต่ตอนที่แอบหนีไปดูคอนเสิร์ตตอนเป็นวัยรุ่นผมแอบมองเธอหัวใจพองโตด้วยความสุขที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน เราแวะทุกจุดชมวิวถ่ายรูปบางรูปก็ดูจริงจังบางรูปก็ดูตลกอย่างเช่นผมแกล้งทำเป็นผลักรถตู้ตกหน้าผา หรือลีน่าโพสท่าเหมือนราชินีบนหิน 30 นาทีต่อมาลีน่าก็ออกมาพร้อมกระเป๋าเดินทางใบเล็กแต่งตัวด้วยกางเกงยีนรองเท้าผ้าใบ และแจ็คเก็ตหนังที่ทำให้เธอดูเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของการผจญภัยครั้งนี้ดวงตาของเธอเปล่งประกายด้วยความตื่นเต้น และความท้าทายผสมกันเหมือนเธอกำลังปลดปล่อยตัวเองจากบางสิ่งที่หนักอึ้งผมเปิดประตูฝั่งผู้โดยสาร และเธอก็ปีนเข้าไปโดยไม่ลังเลเลยสักนิดขณะที่ผมเลื่อนตัวไปหลังพวงมาลัยเครื่องยนต์ก็ส่งเสียงคำรามผมแอบมองเธอเธอ กำลังมองออกไปนอกหน้าต่างแล้ว มีรอยยิ้มจางๆบนริมฝีปากท้องไส้ผมปั่นป่วนไม่ใช่แค่เพราะถนนข้างหน้า แต่เพราะน้ำหนักของช่วงเวลานี้คนแปลกหน้าสองคนรถตู้คันหนึ่งไม่มีแผนการใดๆ มีเพียงถนนกว้างที่ทอดยาวอยู่ตรงหน้าเรา ไม่กี่ไมล์แรกนั้นมันเหนือจริงผมคาดหวังว่าลีน่าจะเปลี่ยนใจคิดได้ว่านี่มันบ้าบอ แต่เธอดูผ่อนคลายอย่างสมบูรณ์แบบผมสีเข้มของเธอรับแสงแดดที่ลอดผ่านหน้าต่างที่แตกร้าวความเงียบระหว่างเราไม่ได้น่าอึดอัดมันสงบเหมือนเรากำลังซึมซับอิสรภาพของการทิ้งทุกสิ่งไว้ข้างหลัง ในที่สุดเธอก็พูดขึ้นเสียงของเธออบอุ่น และอยากรู้อยากเห็น แล้วจะไปไหนก่อนละ่ะ ผมยิ้มกว้างรู้สึกถึงประกายความมั่นใจ ที่ที่คลาสสิกเลยแกรนด์แคนยอนอนุสาวรีย์ หรืออาจจะเป็นเส้นทาง 66 แผนหลวมๆนะครับ แต่เราก็จะไปตามถนน เธอพยักหน้ารอยยิ้มของเธอกว้างขึ้นฉันชอบแบบนั้น ป่าในโอเรกอนหลีกทางให้ถนนหลวงที่เปิดกว้างเนินเขาที่ทอดยาว และทุ่งหญ้าที่เต็มไปด้วยฝุ่นลีน่าสนใจทุกสิ่งทุกอย่างปั๊มน้ำมันแปลกๆป้ายโฆษณาขนาดใหญ่สถานที่ท่องเที่ยวข้างถนนอย่างเช่นรองเท้าคาวบอยที่ใหญ่ที่สุดในโลกเราแวะพักกันตลอดเวลาหัวเราะขณะที่เราถ่ายรูปตลกๆหรือไปดื่มกาแฟจากร้านอาหารที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากยุค 1950 ความกระตือรือร้นของเธอ เป็นสิ่งที่น่าสนใจ ดึงผมออกจากกรอบความคิดที่ระมัดระวังให้มาใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันในแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน เมื่อตกกลางคืนเราจอดรถที่จุดตั้งแคมป์เงียบๆนอกรีโนต้นสนสูงตระหง่านอยู่เหนือเราผมประกาศว่า ที่นี่คือบ้านสำหรับคืนนี้ โดยคาดหวังว่าลีน่าจะลังเลกับการตั้งแคมป์แบบขรุขระของรถตู้ที่มีที่นอนด้านหลัง และผ้าม่านไว้บังสายตา เพื่อความเป็นส่วนตัว แต่เธอกลับยิ้มดวงตาของเธอ เป็นประกายด้วยความอบอุ่น ฉันชอบมัน ผมยืนยันให้เธอนอนบนเตียงโดยตัวเองไปนอนตรงที่นั่งคนขับ ซึ่งมันสบายพอๆกับการนอนบนก้อนหินผมห่อตัวด้วยผ้าห่มบางๆคอเริ่มปวดแล้ว ตอนที่ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆลีน่าเคาะหน้าต่าง เสียงของเธอเป็นกระซิบขี้เล่น คุณจะนอนตรงนั้นจริงๆเหรอ ผมยิ้มกว้างพยายามทำตัวเป็นสุภาพบุรุษ ใช่คุณเอาเตียงไป เธอส่ายหน้าหัวเราะเบาๆ คุณนี่มันแปลกจริงๆ เจ๊กราตรีสวัสดิ์คำพูดของเธอยังคงอยู่ในใจผม และผมก็หลับไปพลางสงสัยว่าตัวเองกำลังเอาตัวเองไปพัวพันกับอะไร เช้าวันรุ่งขึ้นผมตื่นขึ้นมาด้วยอาการปวดเมื่อยไปทั้งตัวเดินโซซัสโซเซออกจากรถตู้ เพื่อพบว่าลีน่าตื่นแล้วผมของเธอมัดเป็นหางม้าที่ยุ่งยุ่ง และเธอกำลังชงกาแฟบนเตาตั้งแคมป์ที่ผมแทบไม่เคยใช้เลยเธอดูผ่อนคลายกางเกงวอร์ม และเสื้อฮู้ดขนาดใหญ่เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกับรูปลักษณ์ที่ดูเนียบของเธอ อรุณสวัสดิ์นักรบแห่งท้องถนน เธอหยอกล้อพร้อมกับยื่นแก้วกาแฟให้ผมผมหัวเราะ พร้อมกับขยี้ตา คุณนี่มันเต็มไปด้วยเรื่องน่าประหลาดใจจริงๆ ลีน่า เรานั่งบนเก้าอี้พับ จิบกาแฟขณะที่พระอาทิตย์ขึ้นแต่งแต้มท้องฟ้าให้กลายเป็นสีทองในช่วงเวลาที่เงียบสงบนั้น ผมตระหนักได้ว่าการเดินทางครั้งนี้ ไม่ใช่แค่การไปถึงจุดหมายปลายทางแต่มันเกี่ยวกับช่วงเวลาเล็กๆ ที่สมบูรณ์แบบของชีวิต วันเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว เป็นจังหวะของการผจญภัย Freedom Escort ก็พาเราไปได้ดีกว่าที่ผมคาดไว้พาเราไปตามถนนในทะเลทราย และเมืองที่เงียบสงบที่หยุดนิ่งในห้วงเวลาลีน่าคอยดูแผนที่ชี้ป้ายตลกๆ หรืออ่านแผนที่ด้วยความตั้งใจที่ทำให้ผมยิ้มได้เราช่วยกันร้องเพลงร็อกคลาสสิกหัวเราะกับอาหารในร้านที่เต็มไปด้วยไขมัน และจอดรถในที่ตั้งแคมป์ที่ห่างไกล หรือในลานจอดรถของวอลมาร์ทบ้างในบางครั้งลีน่ายืนยันที่จะทำอาหารเปลี่ยนส่วนผสมง่ายๆ ให้กลายเป็นอาหารที่รสชาติเหมือนอยู่บ้านชีสอย่างพาสต้าแม้แต่แพนเค้กบนเตาเล็กๆ นั้นความเป็นธรรมชาติของเธอเติมเต็มความระมัดระวังของผม และผมรู้สึกว่าตัวเองผ่อนคลายขึ้นใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันในแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน เอาล่ะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Broken Vows ที่เราจะมาแบ่งปันเรื่องราวสุดดิบ และจริงแท้ที่พลิกผันไปในแบบที่คุณคาดไม่ถึงถ้าเรื่องนี้ โดนใจคุณอย่าลืมกดติดตาม และกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ ทุกกำลังใจมีความหมายกับมุมเล็กๆ ของเราบน YouTube นี้มากๆ เลยเอาล่ะมาลุยกันกับเรื่องราวของอิสรภาพการเชื่อมต่อ และการไล่ตามความฝันบนเส้นทางที่เปิดกว้างกัน เลยครับ ผมชื่อเจคเจคเฉยๆอายุ 26 เป็นกราฟิกดีไซเนอร์ที่ใช้ชีวิตอยู่ในเมืองเล็กๆ ในรัฐโอเรกอนที่ซึ่งสิ่งที่น่าตื่นเต้นที่สุด ก็คืองานประจำปีของมณฑลชีวิตผมเรียบง่าย ทำงานจากที่บ้านอยู่ในกระท่อมเช่าเล็กๆ กับรายได้ที่พอให้มีไฟส่องสว่าง แต่ลึกลงไปข้างในมันมีความกระสับกระส่ายเหมือนอาการคันยิบยิบความฝันที่ผมเก็บมาตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่ตอนที่วาดภาพรถบ้านในสมุดสมัยยังอยู่ที่ยูเครนผมเคยวาดแผนที่ติดผนังแล้ววงกลมรอบๆสถานที่อย่างเยลโลสโตน กับถนนสาย 66 จินตนาการว่า ตัวเองกำลังขับรถไปตามภูมิประเทศที่ไม่มีที่สิ้นสุด อิสระเหมือนนกความฝันนั้นไม่เคยจางหายไปไหน และเมื่อไม่กี่เดือนก่อนผมก็ได้เจอเธอรถตู้เชฟวี่ปี 1980 ที่เก่า และผุพัง แต่เต็มไปด้วยจิตวิญญาณผมตั้งชื่อให้เธอว่า Freedom S Call และใช้เวลาว่างทั้งหมดซ่อมแซมมันจัดเตียงนอนที่อบอุ่นเตาตั้งแคมป์และแผงโซล่าเซลล์ขนาดเล็กเพื่อนๆต่างว่าผมบ้า แต่ผมไม่สนหรอกนี่คือตั๋วของผมสู่ถนนกว้าง เช้าวันที่ผมจะออกเดินทางหัวใจเต้นรัวด้วยความประหม่าและความตื่นเต้นผสมกันผมกำลังรัดแร็กจักรยานเหงื่อหยดลงมาบนใบหน้าตอนที่เสียงหนึ่งดังขึ้นมาท่ามกลางความเงียบการผจญภัยครั้งใหญ่สินะ เป็นเสียงของลีน่าเพื่อนบ้านของผมผู้หญิงวัย 42 ที่มีความแข็งแกร่งเงียบๆกับผมสีดำหยักศกที่ดูเหมือนจะรับแสงได้ดีเสมอเธอเป็นคนกรีกไม่ได้ดูดีแค่ภายนอก แต่เป็นวิธีที่เธอดำเนินชีวิตมั่นใจ แต่ก็ระแวดระวังเหมือนคนที่เคยผ่านอะไรมาเยอะ แต่ยังคงมีความหวังเราไม่ค่อยได้คุยกันมาก แค่โบกมือทักทายกันบ้างเวลาเธอรดน้ำต้นไม้ในสวน หรือจิบไวน์บนระเบียงหน้าบ้านพลางมองดวงดาวผมรู้ว่า เธอเพิ่งผ่านการหย่าร้างมา และใช้ชีวิตอยู่คนเดียวในบ้านตรงข้ามถนน แต่ก็แค่นั้นผมเช็ดหน้าผากแล้วยิ้มกว้างพยายามทำตัวให้ดูเท่ทั้งๆที่อะดรีนาลีนมันพุ่งพล่าน ใช่ครับในที่สุดผมก็ได้ทำมันสักทีจะออกเดินทางไปดูอเมริกา ดวงตาของลีน่าเป็นประกายด้วยบางสิ่งบางอย่างที่ผมอธิบายไม่ได้อาจจะความอยากรู้อยากเห็น หรือความอิจฉาเธอก้าวเข้ามาใกล้พลางมอง Freedom S Call ด้วยเสียงหัวเราะเบาๆ เธอสวยในแบบของเธอเองนะ ไม่ใช่ทุกคนจะมีใจกล้าพอที่จะไล่ตามความฝันแบบนั้น คำพูดของเธอโดนใจผมอย่างแรงเหมือนเธอเห็นทะลุปรุโปร่งไปถึงเด็กชายที่เคยขีดเขียนรูปแวน และถนนหลวงผมก็พล่อยปากออกไปโดยไม่ทันคิด ถ้าคุณอายุเท่าผมผมจะชวนคุณไปด้วย มันเป็นมุกตลกหรืออย่างน้อยผมก็คิดว่ามันเป็นแบบนั้น แต่ลีน่าเอียงคอริมฝีปากโค้งเป็นรอยยิ้มซุกซน แล้วอะไรที่หยุดเราไว้ล่ะ หัวใจผมหยุดเต้นเธอพูดจริงเหรอผมอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งเดี๋ยวหน้าไรนะเสียงหัวเราะของเธออบอุ่น และทำให้ผมวางใจ ฉันพูดจริงนะเจคฉันไม่มีอะไรต้องผูกมัดที่นี่เลย ไม่ได้ทำอะไรบ้าระห่ำมาหลายปีแล้วถ้าคุณรับฉันได้ฉันไปด้วยความคิดผมแล่นไปอย่างรวดเร็วลีน่าผู้หญิงที่สง่างาม และลึกลับคนนี้อยากจะกระโดดขึ้นรถตู้ผุๆของผมแล้วขับหนีไปในโลกที่ไม่รู้จักผมถูหลังคอด้วยความประหม่าคุณจริงจังเหรอ เธอพยักหน้าสายตามั่นคง จริงจังมากๆเลย ผมหัวเราะด้วยความไม่อยากจะเชื่อแล้วพูดว่า ถ้าอย่างนั้นไปเก็บของสิ เธอขยิบตาแล้วเดินหายเข้าไปในบ้านทิ้งให้ผมยืนอยู่ตรงนั้นหัวใจเต้นตุบๆสงสัยว่า ผมกำลังก้าวเข้าไปในความฝันหรือเปล่า